เมืองอ่างทองเนี่ยเผอิญไม่ได้เป็นเมืองเก่านะครับแต่ว่าเรียนว่าโอ้โหเป็นเมืองที่มีมรดกทางวัฒนธรรมโดยเฉพาะในเรื่องของพระพุทธศาสนาเนี่ยนะครับยังอยู่เยอะมากเลยนะครับอย่างที่เห็นในรูปในขณะนี้คือพระนอนนะครับที่วัดขุนอินทประมูล
ค่ะ อาอันนี้เคยไป
นะครับเป็นพระนอนองค์ใหญ่เลย
ค่ะ
นะครับขนาดใหญ่เลยนะครับแล้วก็ผู้คนก็ไปกราบสักการะนะครับก็
ค่ะ
ส่วนเขาทำที่ให้เลยนะครับว่าไปกราบที่พระบาทเนี่ยไปแตะได้เลยนะครับมีที่ยกขึ้นไปให้นะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็น่าสนใจมากนะครับในขณะเดียวกันตัววิหารตัวโบสถ์อะไรทั้งหลายนี่ก็มีภาพจิตรกรรมนะครับอันนี้ก็สามารถจะไปเที่ยวชมได้นะครับ
อืม ค่ะ ถ้าให้อาจารย์แนะนำวัด
ฮะ ครับ
ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจที่เมืองอ่างทองเนี่ย นอกจากวัดขุนอินทประมูลแล้ว
ครับ
มีวัดไหนอีกบ้างคะที่สายบุญควรที่จะไปกราบสักการะบูชา
อ่ามีเยอะเลยนะครับอย่างบางทีท่านอาจจะไป
ค่ะ
พิษณุโลกลำบากเนี่ยนะครับก็มีพระพุทธชินราชนะครับพระพุทธชินราชแต่ว่าจำลองเป็น
อา ที่นี่ด้วย
เราเรียกว่าพระศรีพระศรีเมืองอ่างทองนะครับเนี่ยครับเป็นพุทธชินราชองค์ใหญ่
ค่ะ อื
ใหญ่กว่าที่พิษณุโลกประมาณสิบเท่านะครับอยู่ที่วัดต้นสน
ม วัดต้นสนอาคุณผู้ชมต้องไป
นะครับซึ่งไม่ไกลเลยครับอยู่ในเมืองอ่างทองเลยท่านอาจจะผ่านไปบางทีเห็นตัวโบสถ์ใหญ่ๆนะแล้วก็ไม่ไม่ทราบวิหารใหญ่ๆว่าว่ามีพระอย่างนี้อยู่ข้างในนะครับ
ค่ะ ค่ะ อาเดี๋ยวต้อง ข ขอจดเอาไว้หน่อยสำหรับวัดต้นสนอา
อันนี้นะครับวัดต้นสนนะครับเนี่ยฮะน่าสนใจมากนะครับแล้วก็ที่
ค่ะ
พุทธรูปเนี่ยนะครับมีการนำเอาพระหทัยหรือหัวใจเนี่ยออกไว้ข้างนอกให้คนปิดทองได้ด้วยนะครับ
ค่ะ ฮะ ไหนคะที่ไหนคะวัดเนี้ยเหรอคะ?
อันนี้ครับที่วัดต้นสนนี่แหละครับนะฮะอันนี้ก็ก็น่าสนใจอีกวัดหนึ่งนะครับ
อ้อ ค่ะ
ในขณะเดียวกันในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับเผื่อท่านใดลางานไปตั้งแต่วันที่ห้าอยู่แถวนั้นนะครับก็เรียนเชิญไปเที่ยวก็จะมีงานที่พยายามจะนำประวัติทั้งหลายของพระเกจิอาจารย์นะครับสิบเอ็ดรูปนะครับของเมืองอ่างทองเนี่ยื
ค่ะ อา ค่ะ อ ม
นะครับมาเป็นที่เชิดชูนะครับเพื่อให้ผู้คนเนี่ยได้รับทราบประวัติเหล่านั้น
ค่ะ
แล้วก็ในขณะเดียวกันได้เห็นว่าคุณูปการของพระเกจิอาจารย์แต่ละรูปเนี่ยท่านทำในเรื่องอะไรบ้างมีการจัดงานใหญ่เลยครับที่วัดนางในธรรมิการาม
อืม ค่ะ วัดนางในธรรมิการามอ
นะครับ ใช่ครับฮะ
ื
วัดนางในเนี่ยก็ถือว่าเป็นวัดสำคัญนะครับในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ
ม ค่ะ ค่ะ
ก็เดิมเนี่ยเป็นเป็นวัดเก่ามาตั้งแต่กรุงศรีอยุธยาแล้วครับชื่อชาวบ้านเรียกกันว่าวัดในนะครับเสร็จแล้วก็มีพระอุปัชฌาย์ท่านหนึ่งนะครับพระอุปัชฌาย์นุ่มนะครับท่านก็เริ่มมาบูรณะวัดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับจนกระทั่งมีการเสด็จพระดำเนินนะครับเนี่ยอันนี้คือวิหารบูรพาจารย์
ค่ะ ค่ะ อุ๊ยสวยมากเลยค่ะดูเก่ามากเลยอะ
บูรพาอาจารย์นะครับข้างในก็จะมีรูปหล่อของหลวงพ่อนุ่มนะครับวัดนางในนี่จะจัดงานที่วัดนี้เลยนะครับนั้นท่านไปท่านก็ได้ไปสักการะรูปหล่อของหลวงพ่อนุ่มนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ไปสักการะพระประธานในพระอุโบสถนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันก็จะมีงานออกร้านอะไรต่างๆเนี่ยมากมายเลยครับก็เป็นที่น่าสนุกมีเสวนานะครับในทางวิชาการว่าประวัติความเป็นมาพระเกจิอาจารย์ที่อ่างทองเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างซึ่งโอ้โหมีเยอะครับวันนี้น่าจะเล่าไม่หมดอาจจะยกตัวอย่างได้บางบางท่านนะครับอย่างอันนี้เป็นหลวงพ่อสำ
ค่ะ ค่ะ อา อืม ค่ะ
นะครับหลวงพ่อซำนี่อยู่วัดตลาดใหม่นะครับ
อ่ะ ค่ะ
วัดตลาดใหม่เนี่ยก็ถือว่าเป็นวัดที่สำคัญนะครับแล้วก็พระเกจิอาจารย์รูปนี้ท่านมี คุณพิเศษนะครับในด้านของการรักษาโรคท่านค้นคว้า
อืม
ในเรื่องยาสมุนไพรในเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งทำให้ท่านรักษาผู้คนเนี่ยไปเป็นจำนวนมากเลยครับผู้คนก็เคารพนับถือเคารพรัก
ค่ะ อืม เหมือนเป็นหมอเลยเป็นพระแต่ว่าเป็นหมอ
นะครับใช่ครับ ฮะแล้วก็มีการรวบรวมตำรายาไว้จนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี่ยครับนะฮะยังยังพิมพ์เป็นเล่มแจกเป็นเป็นธรรมทานนะฮะ
ค่ะ ค่ะ โอ้ อ่ะ
ครับนะ
สมมุติว่าถ้าคุณผู้ชมอยากจะไปตามรอยเกจิดังก็คือจะต้องไปที่วัดนางในธรรมิการามซึ่ง
ครับ ครับ นางในก่อนนะฮะเสาร์อาทิตย์นี้ครับฮะ
เจ็ดถึงแปด ธันวาคมนี้
ใช่ครับฮะ
นะคะคุณผู้ชมรีบเดินทางไปเลยเนี่ยวันวันนี้วันศุกร์แล้วพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์มีเวลาไปท่องเที่ยวก็คือช่วงช่วงเวลาไปท่องเที่ยวคือกี่โมงคะอาจารย์
ครับ ใช่ครับฮะ ครับ อ่าจะงานจะเริ่มตอนบ่ายนะครับประมาณสักบ่ายโมงบ่ายสองโมงพอแดดร่มลมตกนะครับท่านก็เริ่มเดินแล้วก็มีไปถึงกลางคืนประมาณสักสองสามทุ่มเลยนะครับก็จะเป็นช่วงเย็นๆนะฮะสบายๆอากาศกำลังดีนะฮะก็สามารถจะไปเที่ยวชมได้ครับฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า ใครที่อยากจะไปตามรอยเกจิดังนะคะที่เมืองอ่างทองก็คือต้องไปที่วัดนางในธรรมิการามเลยเสาร์อาทิตย์นี้
ครับ ครับ
เจ็ดถึงแปด ธันวาคมนะคะช่วงบ่ายๆแต่ว่าที่เมืองอ่างทองเนี่ยอาจารย์ต้องแนะนำเพิ่มเติมนะเพราะว่าเมื่อสักครู่พูดถึงวัดขุนอินทประมูลไปแล้วนะคะที่มีพระนอนใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ อ่าครับ ครับ ครับ
แล้วก็นอกนั้นยังมีวัดอื่นอีกที่ที่น่าสนใจ
มีครับโอ้โหเยอะครับ วัดชัยโยครับ
ค่ะ
วัดชัยโยวรวิหารเนี่ยนะครับถือว่าเป็นวัดหลวงด้วยนะครับอันนี้เป็นวัดที่สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีเนี่ย
ค่ะ อืม
ท่านไปสร้างพุทธรูปใหญ่ไว้ก่อนนะครับองค์หนึ่งปรากฏว่าตอนหลังเนี่ยก็มีผู้มีจิตศรัทธาจะสร้างวิหารครอบเนี่ยปรากฏพุทธรูปองค์นั้นพังทลายไปครับ
ค่ะ อืม
และครั้งที่ห้าท่านก็เลยโปรดให้สร้างพุทธรูปใหญ่เนี่ยเหมือนเดิมนะครับชื่อพระมหาพุทธพิมพ์ใช่ครับอันนี้ก็อยู่ที่วัดชัยโยนะครับและที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่าหน้าพระมหาพุทธพิมพ์เนี่ยนะครับจะมีรูปหล่อครับของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี
องค์นี้เหรอคะ อืม ค่ะ อื
เป็นรูปหล่อแรกนะครับ
ม
หมายความว่าท่านมรณภาพปั๊บเนี่ยอันนี้เป็นรูปหล่อ
แรกเลย
องค์แรกเลยนะครับหล่อที่วัดระฆังนะครับแต่ว่าได้มาประดิษฐานอยู่ที่วัด่
ค่ะ ที่นี
วัดชัยโยวรวิหารครับอันนี้ก็น่าสนใจมากและท่านคงเคยได้ยินพระเครื่องใช่ไหมฮะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
พระเกศชัยโยเนี่ยนะครับเนี่ยฮะอันนี้ก็เป็นฝีมือของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีเช่นเดียวกันนะครับนั้นถ้าไปก็ได้ไปนมัสการพระมหาพุทธพิมพ์นะครับ
พระเกศชัยโย อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในวิหารสมเด็จพุทธจารย์โตมีรูปสมเด็จพุทธจารย์โตองค์ใหญ่เลยนะครับเช่นเดียวกันที่วัดนี้นะครับอันนี้น่าสนใจมากนะครับ
ค่ะ อืม น่าสนใจมากคุณผู้ชมแล้วก็ไม่ไกลไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยไปอ่างทองเนี่ยคุณผู้ชมได้ไปวัดขุนอินทประมูลแล้วก็ไปต่อด้วยวัดชัยโยได้
ฮะ ใช่ครับ ฮะ ใช่ครับ
ไม่ไกลจากกันใช่ไหมคะ
ไม่ไกลจากกันครับแล้วจริงๆก็เยอะมากนะครับในอ่างทองเนี่ยคืออ่างทองเนื่องจากว่าเป็นจังหวัดเล็กๆเองนะฮะเพราะฉะนั้นวัดวาอารามถ้าเราเดินทางเนี่ยไม่ไกลกันเลยครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อ่า
มีวัดน้ำพุอ่าวัดน้ำพุก็มีหลวงพ่อเต่านะครับหลวงพ่อเต่าวัดน้ำพุนี่ท่านก็รักษาโรคเก่งมากนะครับ
อาวัดน้ำพุเป็นยังไงอ๋อ ค่ะ
จนกระทั่งได้รับการนิมนต์ไปรักษา ภรรยาของจอมพลผินชุนวันนะฮะท่านผู้หญิงวิบูลลักษณ์นะครับซึ่งอันนั้นก็ท่านหายนะครับเพราะฉะนั้นหลวงพ่อเต่าเนี่ยท่านรักษาคนเยอะมากครับแต่เผอิญน่าเสียดายว่าท่านมรณภาพเร็วก็เลยไม่ได้มีการรวบรวมอะไรต่างๆใช่ครับนะฮะ
ค่ะ อ๋อ อืม ค่ะ ตำรา อืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์อีกรูปหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีอย่างวัดฝางนะครับอย่างที่ที่เห็นในรูปเนี่ยนะครับอันนี้เป็นวัดฝางครับวัดฝางเนี่ยจะเป็นวัดที่มีหลวงพ่อกลุ่มนะฮะหลวงพ่อกลุ่มก็เป็นพระเกจิอาจารย์และน่าสนใจมากว่าพระเกจิอาจารย์ส่วนใหญ่เป็นเจ้าอาวาสมีหลวงพ่อกลุ่มเนี่ยท่านไม่ได้เป็นเจ้าอาวาสนะ
อาวัดฝาง ค่ะ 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 อืม เป็นลูกวัดเหรอคะเป็นพระลูกวัด
ครับ เป็นลูกวัดนะ นะฮะแล้วท่านก็มีฝีมือทางรักษาโรคด้วยนะครับทาง
อืม อืม
เรื่องของการสวดอะไรต่างๆที่เวลาฝนไม่ตกท่านก็จะมาสวดนะครับให้ฝนตกเลยนะครับก็เป็นที่พึ่งของชาวบ้าน
ค่ะ โอ้โฮค่ะ
นะครับชาวบ้านก็นับถือมากครับหลวงพ่อกลุ่มนะครับเนี่ยอันนี้ก็จะถือว่าเป็นอยู่ในงานเนี่ยจะมีรายละเอียดเหล่านี้ทั้งหมดเลยครับของพระเกจิอาจารย์
ค่ะ อืม นอกจากนั้นยังเห็นว่ามีวัดบ้านพราน
ครับ อ่าครับวัดบ้านพรานเนี่ยนะครับก็จะมีหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นหลวงพ่อวัดบ้านพรานนะครับเป็นพุทธรูปนะครับแต่เดิมเนี่ยท่านอยู่กลางแดดกลางฝนเลยนะครับเสร็จแล้วก็มีผู้คนเนี่ยไปสักการะต่างๆนานาแล้วก็ไปขอพรขอบุญบารมีให้คุ้มครองต่างๆนานาก็ประสบความสำเร็จครับ
ค่ะ อืม ท่านให้
ในที่สุดครับก็เลยมีการสร้างเป็นอุโบสถเป็นวิหารที่เป็นลักษณะศิลปะจีนนะครับ
วิหาร อ๋อ ค่ะ
ในในรูปนี้อันนี้วัดฝางครับสร้างแบบเขมรโบราณฮะ
วัดฝาง ค่ะแต่ว่ามีอีกวัดหนึ่งที่ถือว่าเป็นวัดที่มีชื่อเสียงโด่งดังเหมือนกัน
ครับ ฮะ ครับ
แต่จะไม่พูดถึงก็ไม่ได้
ครับ ครับ
วัดม่วง
อ่าครับวัดม่วงเนี่ยนะครับจริงๆท่านผู้ชมเนี่ยจะเห็นพุทธรูปวัดม่วงเนี่ยทุกวันนะครับถ้าท่านดูเคารพธงชาติใช่ครับ
ค่ะ หลวงพ่อใหญ่ใช่ไหมคะหลวงพ่อใหญ่
นั่นนะหลวงพ่อใหญ่ท่านออกตอนเคารพธงชาติเนี่ย
อา ค่ะ
นะครับเป็นพุทธรูปองค์ใหญ่
นี่เลย
นะครับทีนี้อย่างนี้ครับจริงๆถ้าจะเอาความสูงเนี่ยที่สุดในโลกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าของเราเนี่ยถ้าเป็นนั่งเนี่ยเราใหญ่ที่สุดฮะ
อืม ถ้าใหญ่สุด ในประเทศไทยคือหลวงพ่อใหญ่เลยที่วัดอ่างทองที่วัดวัดม่วงเนี้ย
ในประเทศไทยครับใช่ครับท่านท่านนิมนต์ท่านลุกยืนเนี่ยโอ้โหใหญ่ใหญ่กว่า
ค่ะ
องค์ที่ญี่ปุ่นเยอะเลย
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเออเราของเราเป็นปางนั่ง
อ
นะครับอันนี้ก็ท่านก็ไปืสักการะได้เพราะว่าที่วัดม่วงเนี่ยเดิมก็เป็นวัดที่เก่าแก่พอสมควรนะครับแล้วก็มีโบราณสถานมีหลวงพ่อขาวหลวงพ่อแดงอะไรต่างๆอยู่ด้วยนะครับแล้วก็มีการรวบรวมผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายเนี่ยสร้างเป็นพุทธรูปองค์ใหญ่จนปรากฏในตอนเคารพธงชาติตอนเช้ากับเย็นของเรานะครับเราเห็นทุกวันนะครับฮะ
ม ค่ะ อืม ค่ะ เราเห็นทุกวันเห็นทุกวันอา
ครับ
ก็เรียกได้ว่าที่อ่างทองมีหลายวัด ให้คุณผู้ชมได้ไปกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับนะ
แล้วก็พระพุทธรูป
ครับ
แล้วก็ตามรอยเกจิดังหลายหลายรูปเลย
ครับ ครับ
อาจารย์ย้ำอีกสักครั้งหนึ่งสำหรับเรื่องของงานที่จะมีขึ้นในวันเสาร์อาทิตย์นี้อีกสักรอบหนึ่งได้ไหมคะ
ครับ ได้ครับก็เรียนเชิญนะครับท่านที่สนใจนะครับก็จะมีทั้งได้ไปดูประวัติพระเกจิอาจารย์ต่างๆนะครับมีวัตถุมงคลของพระเกจิอาจารย์หลายๆท่านนะครับอันนี้ก็เพื่อจะให้เรายึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ขอบุญบารมีท่านให้คุ้มครองให้เราเนี่ยอยู่ในทำนองครองธรรมในที่สุดให้เข้าถึงพระนิพพานนะครับนั้นก็จะมีวัตถุมงคลหลากหลายของพระเกจิอาจารย์ทั้งสิบเอ็ดรูปนะครับแล้วก็มีประวัติมีการเสวนามีการออกร้านต่างๆนานานะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อา
เขาใช้สโลแกนว่าไหนทั้งเช่าทั้งชิม ทั้งช็อปนะมีครบ
เช่าชิมช็อปมาได้ครบเลยที่นี่
นะครับมาได้ครบเลยครับที่งานนี้นะครับก็ผู้คนน่าจะมากันหนาแน่นพอสมควรนะครับ
ค่ะ อ่า
แล้วก็เราก็ได้ถือโอกาสสักการะหลวงพ่อนุ่มที่วัดนางในด้วยเลยนะครับครับ
ค่ะ อ่า
ฮะ
ถ้าไปแค่วัดนางในธรรมิการาม คุณผู้ชมได้หลายอย่างเลย
ครับ
ได้ทั้งตามรอยเกจิดัง ได้ดูพระเครื่อง
ครับ ใช่ครับฮะ
นะคะสิ่งวัตถุมงคลต่างๆด้วย สุดท้ายอาจารย์ฝากถึงนักท่องเที่ยวหน่อยค่ะ
ครับ
ให้ร่วมกันท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์สั้นๆเลยนะคะอาจารย์
ครับ อ่าครับการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เนี่ยนะครับเป็นการท่องเที่ยวที่เราจะไม่ไปทำสิ่งที่เป็นภาระนะครับกับแหล่งท่องเที่ยวนั้นนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยขอให้ทุกคนก็เริ่มมีจิตใจในการตระหนักนะครับในคุณค่าเหล่านั้นแล้วก็พยายามที่คิดกันว่าจะช่วยกันอย่างไรจะรักษาคุณค่าเหล่านั้นไว้ให้ยั่งยืนนะครับเพราะคงไม่ใช่เที่ยวกันเฉพาะคนรุ่นเราแต่ต้องเที่ยวกันไปในคนรุ่นลูกรุ่นหลานของเราต่อไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแหล่งท่องเที่ยวเหล่านี้ไม่ใช่ทำเงินจากนักท่องเที่ยวอย่างเดียวนะครับแต่ว่าเป็นแหล่งที่สร้างความภาคภูมิใจกับคนในรุ่นต่อๆไปในรุ่นลูกรุ่นหลานของเราด้วยถ้าเราบอกว่ามีสุโขทัยมีอยุธยาแต่ว่าไม่เหลืออะไรเลยนะครับมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรแต่นี่เป็นสิ่งที่เด็กๆสามารถจะสัมผัสจิตวิญญาณของคนรุ่นเก่าได้ครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะอ่ะก็ต้องฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะ
ครับ
สำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ ก็อยากจะให้ท่องเที่ยวกันในเชิงอนุรักษ์ เพื่อที่จะได้คงความเป็นอัตลักษณ์คงเอกลักษณ์ของแต่ละเมืองเก่าเอาไว้ให้อยู่คู่กับประเทศไทยไปนานๆเลย
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับรองศาสตราจารย์โรจน์คุณอเนกนะคะ รองศาสตราจารย์ประจำสาขาวิชาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่วันนี้พาเราไปท่องเที่ยวหลายที่เลยขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ ครับยินดีครับยินดีครับคุณส้มครับครับ